เรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
ย้อนกลับไปเมื่อค่ำคืนของวันที่ 27 ธันวาคม 2553 ได้เกิดเหตุการณ์ชวนสยองกับโศกนาฏกรรม อุบัติเหตุรถเก๋งซีวิกพุ่งชนกับรถตู้โดยสาร บริเวณทางยกระดับโทเวขาเข้า ช่วงด่านปรมาณูเพื่อสันติ จากอุบัติเหตุในครั้งนั้นทำให้ผู้โดยสารที่นั่งมาเต็มคันรถเสียชีวิตทั้งหมด 9 ศพ ต่างกระเด็นออกมาจากตัวรถตู้ลอยตกลงมาบนถนนวิภาวดี บริเวณหน้าประตูมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งภาพที่เห็นสร้างความสยดสยองยิ่งนัก
เด็กๆก็บอกว่าป้ารถชนกันที่ป้าขายของที่แรกก็ไม่เชื่อเขาไงก็เลยก็เขาบอกให้มาดูก็มาดูเขาก็เขาบอกว่าห้อยอยู่แต่ไม่กล้าไปดูเพราะว่าน่ากลัวก็รู้ว่าคนตายว่าตรงนู้นตรงนู้นก็กลับแค่นั้นแหละไม่ได้อยู่ดูนานช่วงหลังก็ไม่ค่อยกลัวกลัวแต่ตอนแรกใหม่ๆ
คือได้ยินเสียงครับ ก่อนนะครับได้ยินเสียงว่าพัวข้างบนเนี่ย แล้วก็ได้ยินเสียง สนั่นหวั่นไหว แล้วค่อย ได้ยินเสียงหล่นลงมาและเสียงคนร้องด้วย ตุ๊บ ตุ๊บ โอ้ยตุ๊บอย่างเงี้ย ลงเป็นจุดๆไปครับมีทั้งหมดทั้ง8จุดแต่คนที่9ผมไม่รู้ว่า ตายข้างบนกับรถหรือเปล่าแต่เห็นข้างล่าง8ครับ ดูไม่ได้ ถ้าดูแล้วก็คือสลดใจ ทั้งน่ากลัวทั้งน่าสงสาร กระหมองเด่นชะไม่หมด ทุกอย่างแตกกระจายหมดนะครับ ทั้งสลดใจทั้งว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ทำไมหล่นลงมาอย่างนี้ มันเป็นสยิวใจเป็นอะไรทำอะไรไม่ถูกนะครับ
รู้เรื่องแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่แต่กลับบ้านก่อน แต่แล้วผมมาส่งแฟนตอนเช้าผมก็มาถึงวินตรงนี้มาเนี่ยเอ้า กลิ่นเลือดมันคาวอะไรคาวอะไรก็เห็นเลือดเต็มอยู่ที่วิน เห็นเศษกระดาษทิชชู่อะไรเช็ดอยู่ กลิ่นคุ้งคาวเลือดอยู่มองไปถนนก็มีกองเลือดเต็มอยู่เอ้าตอนนั้นยังไม่รู้นะยังไม่รู้อยู่พอเพื่อนเขาเล่าฟังตอนสายๆถึงรู้ ขนลุกขึ้นเลยอ่ะเพิ่งมาถึงกลิ่นคาวเลือดมาขนลุกเอายังไม่รู้สึกแล้วว่ามีใครตายอะไรยังไม่รู้
ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นจะผ่านมาเกือบ5 ปีแล้ว แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ภาพความน่ากลัวยังคงเป็นภาพหลอนติดตาให้กับผู้ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บริเวณนั้น และผู้ที่ต้องสัญจรผ่านไปมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายคนเริ่มพบเจอกับสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งหลายคนเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต ที่อาจจะยังวนเวียนอยู่บริเวณสะพานแห่งนี้นั่นเองครับ
ช่วงที่ออกวินหมดเงี้ย จะจอดอยู่คันเดียว มันก็จะเย็นเย็นหน่อย เมื่อก่อนไฟดวงนี้ก็ไม่ติด ไฟเพิ่งจะมาติดเหมือนกัน
เมื่อก่อนประมาณทุ่มกว่าก็กลับแล้วไม่อยู่วินมอไซค์กลับเราก็กลับก็ดูมันเงียบเงียบมันวังเวง
รู้แล้วต้องเคารพเขา เราจะผ่านหรือว่าเราจะอยู่ หรือว่าเราไปไหนเราเคารพเขาแค่นั้นเราก็อยู่ได้แล้ว
จากการพูดคุยสอบถามวินมอเตอร์ไซค์และผู้ที่สัญจรไปมาตรงบริเวณนี้เป็นประจำหลายคนเล่าให้ทีมงานเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำฟังว่า ระยะแรกๆหลังจากคืนเกิดเหตุ พวกเขามักจะได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด อยู่ตรงบริเวณสะพาน บางคนก็เห็นเงาคนที่มีลำตัวเต็มไปด้วยเลือดยืนอยู่บนสะพานลอย แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เงามืดนั้นกลับอันตรธานหายไป
เขามาตี 5ใช่ไหมครับเขามาทำงาน เขาเดินมาเขาเจอคนนะไม่ใช่เจอผีนะ แต่เขาก็รีบเดินมาเลย แต่เขามาใกล้ แต่หายไป คิดว่าจะได้เพื่อนไง เลยไม่ได้เลย หลังจากนั้นเขาก็ไม่มาแล้วตี 5เขาจะมา6 โมง <laughs> มาพร้อมเพื่อน เวลาผมนึกถึง เวลาผมคิดอะไรจะทำอะไรทำบุญทำอะไรนี้ ขนคิงขนหัวลุกหมด คือผม ตั้งแต่53มาผมทำถึง57แล้วก็จะทำ58อีกต่อไป
มียามไอ้ที่ไอ้ตึก50 ปีแหละประมาณถ้าตีหนึ่งกว่าๆประมาณนั้นแหละเขาเดินเขาออกเวรเขาก็เดินไปนี่แหละ ไปเขาพักอยู่วัดเทวะไง พอเขาจะกลับมาเขามาเข้าเวรอีกเพราะเขามองมาเห็นคนอยู่ตรงเนี้ยศาลาเนี่ยเยอะทั้งผู้หญิงผู้ชายใส่เสื้อสีดำสีขาว เขาก็มองมาโอ้กูไม่กลัวแล้วเพราะว่าจะเดินกลับมา พอมาถึงสะพานพอลงมามองมาไม่เห็นใครสักคนเลย
หลายคนเชื่อว่า เพราะความเฮี้ยนของดวงวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนี้ จึงมักทำให้บริเวณสะพานแห่งนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
หลังจากนั้นก็มี10 ล้อหลุดเข้ามาเบรกแตกหรืออะไรเนี่ยสักอย่าง หลุดเข้ามา ก็รถจอดเรียงกันอยู่เงี้ยกลางวันจะเข้าไปจอดข้างในเพราะมันร้อน ก็จอดเรียงกัน รถเสียหายไปประมาณ 3-4 คันประมาทอะนะว่าง่ายอุบัติเหตุมันเกิดได้ทุกเมื่อแหละไม่รู้นี่อาจจะมีอาถรรพ์หรือ อะไรสักอย่าง
คือมีคนคนหนึ่งในวินเรา เก็บของสิ่งหนึ่งได้แล้วลุงก็บอกว่าให้เอาไปคืนเขาถ้างั้นก็แกล้งเจ้าหน้าที่ ให้ไปคืนเขา แต่ของนั้นมีค่า แล้วมีรถ10 ล้อวิ่งเข้ามาในวิน มีทั้งสะพานมีทั้งต้นไม้ มีทุกอย่างที่กีดขวางอยู่รถคันนั้นวิ่งมาถึงคนคนนั้นถึงมองเห็นรถอยู่แต่ไปไม่ได้ถูกชน ขาหัก4 ท่อน ของของเขาไม่คืนเขาแต่ดีไม่ถึงแก่ความตายแค่นั้นเองครับคือเตือนแล้วครับ แต่เขาขายไป เหตุมันเกิดขึ้น เขาจึงยอมรับทุกวันนี้
ราวสะพานหัก แล้วก็ต้นคูณเสาไฟฟ้าหักแล้วชนอีกคนหนึ่งที่เว้นน่ะขาหัก 2-3 ท่อนนั่นแหละ เขาเก็บนาฬิกาด็อกเตอร์ได้นาฬิกา นาฬิกายี่ห้ออะไรไม่รู้ ที่ลงเนี่ยตรงน้ำตรงนั้นที่ไอเสาไฟนั่นแหละเขาเราไปขาย
มีการปล้นการจี้และฆ่าแท็กซี่ตาย หลังจากเหตุการณ์นั้นมานะครับ ฆ่าแท็กซี่ตายนอนที่ศาลา แล้วก็ปล้นจี้กันบ่อยมาก แต่ ตกมาในช่วงนี้เงียบนะครับเงียบ
อาจเป็นเพราะความเฮี้ยนและอาถรรพ์จากสิ่งที่หลายๆคนพบเจอ จึงทำให้ทุกๆปี จะมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตและเพื่อสร้างความสบายใจ ให้แก่ผู้ที่ต้องสัญจรไปมา รวมถึงผู้ที่ต้องทำมาหากินอยู่ในบริเวณนี้อีกด้วย
น่าจะเป็นช่วงก่อนปีใหม่ จะมีทำบุญทางญาติๆเขาจะมาขอความร่วมมือ ให้แบบ นิมนต์พระให้แบบก็ให้งบมาแล้วให้เราทางเราจัดสถานที่ให้ แล้วเขาญาติๆเขาก็จะมา ร่วมทำบุญด้วยแหละ
ทำบุญ ผมก็ต้องไปมีมนต์พระ จัดสถานที่ เครื่องทุกอย่างผมก็ต้องเอามาหมดทุกอย่างคนที่ดำเนินการได้ก็มีผมคนเดียวคนอื่น ก็เสียสละไม่ได้ครับเพราะว่ามันมาทำตรงนี้คือเสียสละไงครับ
แต่หากเรามองลึกลงไปอีกในมุมหนึ่ง ในเชิงของวิทยาศาสตร์ ก็อาจจะพอสันนิษฐานได้นะครับว่า ความน่ากลัวของสะพานแห่งนี้ ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากความมืดมิด และแสงสว่างของไฟประจำทางเดิน ที่อาจจะยังส่องสว่างได้ไม่เพียงพอ หรือไฟบางดวงที่ไม่สามารถจะใช้งานได้ ส่งผลให้สะพานแห่งนี้ เกิดอุบัติเหตุและเหตุจี้ปล้นวิ่งราวอยู่บ่อยครั้ง
เขาบอกต่อๆกันมาไม่ได้เป็นเพื่อนหรือญาติสนิทของตัวเองนะแค่บอกว่ามีนิสิต เหมือนเป็นนิสิตชายอ่ะเขามีกระเป๋าโน้ตบุ๊กมาแล้วก็เหมือนโดน คนร้ายใช้ก้อนหินนะคะฟาดที่ศีรษะ ประมาณนี้แล้วก็น้องนิสิตก็วิ่งลงไปหาวินมอเตอร์ไซค์ให้ช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ใช่ฝั่งนู้นอ่ะ เมื่อก่อนมันมีป่ากล้วยแล้วมันก็จะไม่ค่อยมีไฟ มันจะมืดกันนี่ เคยมีคดีข่มขืนอยู่ ครั้งหนึ่ง แล้วก็มีวิ่งราววิ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่มาช่วงหลังเนี่ยมันมีไฟแล้วก็มีตำรวจ วิ่ง มันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรช่วงนี้ไม่ค่อยน่ากลัว
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้จะยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ว่าผีและดวงวิญญาณนั้นจะมีอยู่จริงหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราทุกคนหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ควรจะมองข้ามนั่นก็คือ สะพานลอยที่มีประชาชนใช้สัญจรไปมา ก็ควรจะมีไฟส่องสว่างในยามค่ำคืนอย่างเพียงพอ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน จากเหล่าบรรดามิจฉาชีพต่างๆที่เฝ้ารอคนบริสุทธิ์อย่างเราๆอยู่นั่นเองครับ